ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับในรายการ AdejGsm News พบกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันศุกร์นะครับวันนี้เราพบกันวันศุกร์เดือนใหม่แล้วนะครับเดือนกรกฎาคมนะครับ วันศุกร์ที่5กรกฎาคมพุทธศักราช2567นะครับใกล้เข้ามาแล้วอย่างที่จั่วหัวนะครับเรื่องซอฟต์แวร์อัปเดตยังไม่ร้อนแรงเท่าเรื่องงาน Turnpro4 แหกตาประชาชีนะครับ งานนี้จัดขึ้นโดย JMAC นะครับวัตถุประสงค์ก็คือ พัฒนาศักยภาพช่างซ่อมโทรศัพท์มือถือประเทศไทยนะครับจัดแบบนี้ทุกปีนะครับเป็นงาน ฟรีนะครับสำหรับลูกค้า JMAX ที่ซื้อสินค้า JMAX ครบ 6,900 บาทนะครับ สามารถสะสมบิลได้นะครับท่านใดซื้อสินค้า JMAX เป็นประจำนะครับนั้นบิลเก่าบิลใหม่มาได้เลยนะครับ แจ้งทางร้านค้านะครับแล้วก็อยากสมัครมาคอร์สอบรมฟรี Turnpro4 นะครับท่านก็จะได้มาเรียนรู้และก็พัฒนาความรู้นะครับในส่วนของช่างซ่อมโทรศัพท์มือถือไม่ว่าจะเป็นทางด้านซอฟต์แวร์หรือไม่ว่าจะเป็นทางด้านฮาร์ดแวร์หรือไม่ได้จะเป็นหรือจะเป็นด้านของ iPhone นะครับมีให้ครบผมถือว่าเป็นหลักสูตรหรือว่าเป็นงานอบรมหรือว่าเป็นคอร์สที่นะครับ น่าจะครบที่สุดแล้วนะครับเสียเวลามาคอร์สเดียวเนี่ยท่านได้ความรู้ ไป ถึงAndroid นะครับปลดล็อก FRP ปลดรอดอ ISP eMMC UFS นะครับ ลายวงจรก็ได้ซ่อม Face ID ก็ได้เปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอมือถือiPhone นะครับ ไม่ขึ้นอุปกรณ์ไม่รู้จักนะครับเป็นมาตรฐานศูนย์นะครับหรือ แม้แต่ ในส่วนของ Ball New Schematic ซึ่งเป็นลายวงจรก็ครบเลยผมถือว่ามา2วันนะครับได้ความรู้ครบเลยมันยาก กับวิทยากรสวัสดีครับชัยวิวัฒน์สวัสดีครับคุณน้องนะครับมันยาก <coughs> มันยากสำหรับวิทยากรแล้วก็คนที่ออกแบบ <laughs> นะครับงานอบรมแบบนี้ว่าจะทำให้นะครับทุกท่านที่มาได้รับความรู้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ทันกับเวลาที่มีจำกัดแต่ผมรับรองเลยว่าถ้าเกิดว่าท่านใดที่นะครับยังไม่เคยมาอบรมกับเรานะครับก็อยากจะให้มาลองดูนะครับว่าเวลาเราทำงานหรือว่าเวลาเราเรียนกันเนี่ยมันเป็นอย่างไรอ่ะนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยววันนี้เราไปดูในส่วนของซอฟต์แวร์อัปเดตก่อนดีกว่ามีไม่เยอะครับมีไม่เยอะสัปดาห์นี้แต่ก็มีที่รออยู่มีอยู่นะครับที่รออยู่ยังมีอยู่ <laughs> เอ๊ยยังไงที่รออยู่ยังมีอยู่ไปดูกันนะครับซอฟต์แวร์อัปเดตในสัปดาห์นี้นะครับจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่มีการอัปเดตมาในส่วนของตัว สัปดาห์ที่แล้วเราอยู่ที่ Octopus FRP นะครับสัปดาห์นี้ขึ้นมาที่ UAT นะครับสวัสดีครับนิก สวัสดีครับคุณน้องนิกสวัสดีครับนะครับ UAT UAT Pro อัปเดตมาในส่วนของ Xiaomi นะครับถ้าทางสัปดาห์นี้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วก็มาสัปดาห์นี้เนี่ย Xiaomi น่าจะโดนเยอะโดยเฉพาะพวก Redmi 10 นะครับแล้วก็ Redmi Note 9นะครับ Redmi Note 10 Note 11 เนี่ยโดนเยอะเลยนะครับโดนเยอะเลยนะครับแล้วก็ Mi 9 นี่ก็โดนเยอะเลย Oppo อัปเดตมาแล้วนะครับในส่วนของ UAT นะครับอัปเดตมาแล้วในส่วนของ UAT นะครับแล้วก็จะมี Realme เพิ่มเข้ามา2ตัวก็คือ Realme 2 นะครับอันนี้ก็ ยังถือว่าตามหลายๆค่ายอยู่นะครับยังถือว่าตามหลายๆค่ายอยู่เยอะเลยล่ะ ตามอยู่เยอะเลยนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ค่ายเนี่ยก็อัปเดตกันมาในสัปดาห์ที่แล้วแล้วเรียบร้อยนะครับ อ้าว ต่อมาเรามาดูที่ NCK NCK Pro NCK UMT นะครับ Adventure นะครับจะเป็นตัวเดียวกันหมดเลย เป็นค่ายเดียวกันหมด วันนี้อัปเดตมาในส่วนของตัว iOS Module <coughs> ซึ่ง iOS Module ของเขาเนี่ย ขออนุญาตจิบน้ำนิดนึง <coughs> iOS Module เนี่ย ของเขาเนี่ยจะต้องเสียเงินเพิ่ม นะครับ เสียเงินเพิ่มไม่ได้ใช้ฟรีนะ แต่ผมก็เชียร์อยู่ว่าเมื่อไหร่จะให้ใช้ฟรีนะ เมื่อไหร่ให้ใช้ฟรีนะ เพราะว่า EFT ก็ฟรีนะครับ เพราะว่า Unlock Tool ก็ฟรี ฟรีมานานแล้วแต่NCK UMT เนี่ยทำไมไม่ปล่อยฟรี เพราะว่าจริงๆแล้วฟังก์ชันหรือว่าการทำงานเนี่ยมันก็เหมือนกับค่ายของพวกเขา ซึ่งมันไม่ make money หรอก เพราะว่าคนก็ใช้ Unlock Tool แต่ถ้าเกิดว่าคุณให้ เขาใช้ฟรีเนี่ย บางคนอาจจะต่ออายุนะครับ บางคนอาจจะต่ออายุ NCK แล้วก็มาลองใช้ iOS เพราะว่าบางทีอาจจะใช้ลองใช้ Unlock Tool แล้วไม่ผ่านก็มาลอง UMT ลองมาดู NCK ผมแนะนำว่าถ้าเกิดดูไลฟ์สดของผมอยู่ก็ฝากไว้พิจารณาด้วย <laughs> นี่ต้องพูดภาษาอังกฤษหรือเปล่า <laughs> เผื่อเขาแวะมาดูจริงๆอ่ะโอเคนะครับ อันนี้ในส่วนของ NCK ที่อัปเดตมาในส่วนของ iPhone อ้าว ต่อมา Cheetah ครับ Cheetah เนี่ยเป็นซอฟต์แวร์ที่ตอนนี้ผมถือว่าผมจับตามองอยู่ แต่ก่อนเนี่ยหนุมาน GSM เคยทาบทามว่า เอ้ย you จะเป็นตัวแทนจำหน่ายไหม ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็ขาย ต้องบอกตามตรงว่าตอนนั้นเราขาย Chimera อยู่ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยคือซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ยหน้าตาเหมือนกันละม้ายคล้ายคลึงกับ Chimera เลย มันดูเป็นเหมือนเป็นเหมือนล้อกันน่ะ เราก็เลยมองว่า เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็ยึด Chimera ไว้ก่อนดีกว่า แต่ณปัจจุบันตอนนี้เนี่ย Cheetah เนี่ยเขาปรับโครงสร้างตัวซอฟต์แวร์ใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของการทำงานของตัวซอฟต์แวร์เนี่ยไม่ได้ไปเหมือนเลย คือหน้าตาแบบใหม่หมดเลย แล้วก็ดูทันสมัยขึ้นด้วยดูทันสมัยขึ้นด้วย แล้วก็รุ่นใหม่ๆที่อัปเดตมา ผมก็ลองดูแล้วมันก็ถือว่าเข้าตาหลายรุ่นเลยนะ เข้าตาหลายรุ่น เมื่อวานในหนุมาน GSM เราก็เพิ่งเรียนออนไลน์ผ่านซูมไป มันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรซิมโป ซิมโปของ Cheetah เหมือนกันอันนั้นจะเป็นปลดล็อกซิมอย่างเดียวนะครับ ผมก็เลยมองว่า ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยสนใจนะครับ ในส่วนของหัวเว่ย ไม่อยากจะไปซื้อ ซิกมาไม่อยากจะไปซื้อ Chimera Cheetah ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ที่ราคาเบา เพราะว่าเขามีแบบ 3 เดือน มีแบบ 6 เดือน แล้วก็มีแบบ 12 เดือน ซึ่งนะครับ ซึ่งนะครับ มันสามารถนะครับมันสามารถทำได้หลายรุ่นเลยทีเดียวทั้ง Samsung แล้วก็หัวเว่ยนะครับวันนี้เขาก็อัปเดตมาในส่วนของ Xiaomi ซึ่งไม่น้อยหน้านะก็ออกตามมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มี ZTE ด้วยนะครับแล้วก็ผมคิดว่าค่ายนี้เนี่ยมีทีเด็ดแล้วก็ตอนนี้ก็จับตามองอยู่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดท่านใดสนใจก็ทักถามได้นะ Activate ได้นะครับถึงแม้ตอนนี้ยังไม่เป็นตัวแทนแต่ก็สามารถ Activate ให้ท่านใช้งานได้ถ้าเกิดว่าท่านใดอยากจะลองหรือว่าท่านใดถ้ามีหัวเว่ยอยากจะลองใช้งานนะครับอ่ะโอเคอีกตัวหนึ่งก็คือ Unlock Tool Unlock Tool หนุมาน GSM เป็นตัวแทนจำหน่ายทั่วโลกและประเทศไทยนะครับตัวนี้เราขายกันมานานตัวนี้เราไม่ต้องพูดถึงแล้วเพราะว่าทุกบ้านต้นมีเหมือนยาแดงยาหม่อง <laughs> นะครับเหมือนยาแดงยาหม่องนะครับเหมือนยาแดงยาหม่องเลยนะครับน่าทำได้ทุกโรคนะเหมือนพาราเลยดีกว่า <laughs> รักษาได้ทุกโรคนะครับนะฮะแล้วก็วันนี้อัปเดตมาในส่วนของ Xiaomi Mi Cloud 2024 นะฟังก์ชัน 2024 เลยนะปีนี้เลยนะ MIUI 13 MIUI 14 นะครับ LG Chipset MTK ก็มานะครับหัวเว่ยเพิ่ม Nova 9 มาเพิ่ม Honor Play 2 มานะครับแล้วก็หัวเว่ย ID Reset นี่นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่รุ่นใหม่ล่าสุดใหม่ล่าๆเลยนะครับแต่ก็มีอัปเดตมาให้เรื่อยๆนี่นะครับถือว่าครอบคลุมการทำงานเรียกง่ายว่าเช้ามาผมว่าทุกท่านนี่ก็คงเปิดนะครับเปิด Unlock Tool ก่อน เป็นโปรแกรมแรกแล้วก็เปิดคาไว้เลยเพราะว่ามีอะไรก็เสียบ Unlock Tool อย่างแน่นอนนะครับตัวแทนจำหน่ายประเทศไทยและทั่วโลกนะครับหนุมาน GSM สนใจต่ออายุก็ยินดีนะครับเปิดใช้ใหม่ก็ ยิ่งดีใหญ่เลย <laughs> อ้าวอีกตัวหนึ่งครับ EME นะครับ EME หรือ EMT นะครับก็เป็นซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งที่ ส่วนหนึ่งของทีมพัฒนามาจาก BST Dongle นะครับตัวนี้ก็เป็น Xiaomi นะครับแล้วก็ Redmi ผมบอกแล้วว่าสัปดาห์นี้ Xiaomi กับ Redmi เนี่ยโดนเยอะเลยนะครับโดนเยอะเลยแล้วก็มีบางรุ่นที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็มี Reno 8 เพิ่มเข้ามา Oppo Module นี่ Note Reno 8 นะครับ F21s นี่นะครับเพิ่มเข้ามาแต่ก่อนใช้อยู่นะครับแต่ก่อนใช้อยู่แล้วก็สามารถ รู้สึกว่า1 user สามารถใช้ได้3ท่านนะครับแต่ก่อนใช้อยู่ก็ประมาณราคาไม่แพงแต่ว่าการทำงานเนี่ยผมดูมองว่า มันคือด้วยโปรแกรมที่เป็นหน้ารูปหน้าแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าซึ่งถ้าเป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยมันจะไปคล้ายกับ CM2 ซึ่ง ตอนนี้คนเราจะไปติด Unlock Tool ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ามันหมุนแล้วมันเปลี่ยนไปแล้วคือ Unlock Tool มาปุ๊บเปิดหน้าต่างโปรแกรมมาตัวโปรแกรมหน้าต่างเดียวหน้าต่างสี่เหลี่ยมจัตุรัสใหญ่ๆปุ๊บคลิกเลือกไปทุกอย่างอยู่ในนั้นมันง่ายนะครับเพราะนั้นผมก็มองว่าถ้าสมมุติว่าหลายๆตัวเนี่ยปรับหรือว่าเปลี่ยนให้มันอาจจะไม่ต้องเหมือน Unlock Tool อาจจะดีกว่าเดิมนะอย่าง Cheetah อย่างเงี้ยที่ผมมองคือซอฟต์แวร์เขาทำมา ใช้ได้เลยนะเวลาเลือกนู่นเลือกนี่แต่ว่าการเรียงลำดับขั้นตอนหรือการเรียงลำดับโมเดลยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะครับที่ลงตัวผมว่า Unlock Tool พอเรียงลงตัวแล้วมันดันไปได้ง่ายเวลาอัปเดตซอฟต์แวร์แล้วมันดันไปได้ง่ายแล้วคนใช้ก็ใช้ง่ายอันเนี้ยมันก็เลยเป็นที่ติดตลาดอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาอ้าว UMT อัปเดตมาแบบเดียวกับ NCK UMT NCK Adventure เป็นค่ายเดียวกันนะครับอัปเดตมาในส่วนของตัว Apple Module นะครับ iOS Module ซึ่งยังไม่เปิดใช้ให้ฟรีฟรีสักทีนะครับคุณลูกค้าจะได้ต่ออายุ <laughs> และใช้งานกัน Borneo Schematic นะครับ Borneo Schematic เป็นลายวงจรซึ่ง ในงานนี้นะครับ Turnpro4 ท่านจะได้พบกับอาจารย์ไม้ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายประเทศไทยนะครับไม่รู้ว่าจะเอาบอร์เนียวไปแจกหรือเปล่าอันนี้เกินๆนะอันนี้เกินๆแยบๆนะอ่ะนะฮะ Borneo Schematic เนี่ยเป็นลายวงจรนะครับซึ่ง ก็จะไปเน้นพวก Android Oppo Vivo Huawei ส่วน ZXW นะครับพี่เดชขายแน่นอนนะครับทุกท่านนะครับทราบดีว่า iPhone ต้องเป็น ZXW เพราะว่าอยู่มานานอยู่มาประมาณอยู่มาตั้งแต่เป็น dongle เลยนะพี่เดชขายตั้งแต่เป็น dongle เลยแล้วก็ตอนนี้ปรับเป็น user แล้วท่านใดจะต่ออายุท่านใดจะเปิดใช้ใหม่นะครับพี่เดชก็ทักหาพี่เดชได้เลยในส่วนของ ZXW เพราะว่าอาจารย์ที่สอนซ่อมหลายๆท่านเนี่ยท่านก็ใช้ ZXW เวลาสอนท่านก็ใช้ ZXW และ ZXW เนี่ยเข้าใจง่ายแล้วก็รุ่นใหม่ๆเนี่ยมันอัปเดตไวนะครับในส่วนของ iPhone เพราะนั้นถ้าเป็น ZXW ทักหาพี่เดชถ้าเป็น Android บอเนียวทักหาอาจารย์ไหม <laughs> จบข่าวโอเคไปต่อนะครับจากบอเนียวก็มา Octopus FRP Octopus FRP เนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าเป็นค่ายหนึ่งนะครับเป็น GN Server เนี่ยเป็นค่ายหนึ่งที่ไม่เอาเปรียบลูกค้าคือไม่มีการต่ออายุซื้อ dongle เขาคุณซื้อ dongle คุณใช้ฟรีตลอดนะครับแล้วก็ถ้าเป็น Octopus FRP เนี่ยอันนี้คือจะเน้นในส่วนของการปลดล็อก FRP อย่างเดียวเลยล้วนๆโดดๆนะครับไม่มีการทำงานอย่างอื่นวันนั้นมีหัวเว่ยอัปเดตมาอัปเดตหัวเว่ย ID ให้ด้วยแถมซึ่งถ้า dongle ในราคา 2,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็ปลด FRP ได้เป็นพันๆรุ่นเนี่ย คุ้มแล้วไม่ต้องต่ออายุคือมีเสียบคาไว้เมื่อไหร่อยากจะใช้เมื่อไหร่หยิบมาซึ่งขึ้น dongle ขึ้นมาเสียบก็ใช้งานได้ผมว่าคุ้มอันนี้ก็เพิ่มมาในส่วนของ Xiaomi แล้วก็ Redmi แล้วก็ Samsung นะครับ Galaxy รุ่นต่างๆที่เป็น EDL Mode นะครับค่ายนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มต้องมีติดต้องมีติดนะครับอ่ะพูดถึงก็มา Chimera อัปเดตมาในส่วนของตัว XY Not นะครับ XY Not Module แล้วก็ Qualcomm แล้วก็หัวเว่ยนะครับซึ่ง XY Not Module เพิ่มมาอีก 2 รุ่นนะครับก็คือ A25 กับ S24 Plus นะครับในส่วนของการจิ้ม EUB Mode นะครับซึ่งเป็น CPU XY Not เราเรียกว่า EUB นะครับเราเรียกว่า EUB นะครับต่อมาก็เป็น Generic Qualcomm นะครับตัวนี้ก็เพิ่มอัปเดตขึ้นมานะครับแล้วก็ Samsung Fix Bug Fix Samsung A55 5G นะครับ เพิ่มเข้ามาแล้วก็ในส่วนของ Improvement หัวเว่ยนะครับ เพิ่มมาในส่วนของการมาแล้วมาแล้วมาแล้วเห็นไหม แก้ chip damage นะครับ ก็คือชิปเสียหายจากการปลด ไม่ว่าจะเป็นจากการปลดหัวเว่ย ID ก็ตามแต่นะครับ ในส่วนของนี่มาแล้ว Nova 7 นี่ครับ Honor 30 นี่นะครับ Mate 30 Pro นี่มาแล้ว แก้ได้แล้วนะครับ ในส่วนของ Chimera อย่างนี้ต้องปรบมือดังๆ เพราะว่าปล่อยให้ชีต้านำมานาน <laughs> พี่เดชว่าอย่างนั้นไม่ได้บูลลี่นะ ไม่ได้บูลลี่นะ แต่ว่ามาหลังจริงๆนะครับ แต่ก็มาแล้วโอเคแล้วใครมีชิเมล่าก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ในส่วนของตัวหัวเว่ยเขาก็แรงอยู่พอควร อ้าว มาดูนะครับในส่วนของมาดวิวนี่นะครับSIM Unlock Pro SIM Unlock Pro นี่ SIM Unlock Pro นะครับ อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของการปลด Unlock ในส่วนของ FRP อย่างเดียวนะครับ ผมพามาฟอรัมนี้เพราะว่าชอบมีอะไรแปลกๆ ฟอรัมนี้เขามีอะไรแปลกๆมาเรื่อยๆ อย่าง DT Pro อย่างเงี้ยก็จะเป็นหัวเว่ยของน่าเป็นของทางเวียดนามหรือทางอินโดผมจำไม่ได้ เวียดนามอินโดเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในเว็บนี้ AVB นี่นะครับ หรือว่า UFI นี่นะครับ จะอยู่ในเว็บนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตมานะครับ ก็มาดวิวก็คล้ายๆกันกับ GSM Forum นะครับ อ้าว เรามาดูอีกอันหนึ่งก็คือ JMAX JMAX Battery นะครับ สปอนเซอร์ของเรานะครับ สปอนเซอร์ของรายการเรานะครับ ก็แบตเตอรี่มีมอกแบตเตอรี่มีมาตรฐานมอกนะครับ แล้วก็มีรุ่นเยอะที่สุดในท้องตลาดทำไมต้องบอกว่ามีรุ่นเยอะสุด เพราะมันเยอะจริงๆ ไม่ใช่แค่ iPhone ไม่ใช่แค่ Samsung แต่มีหมดที่ลูกค้าต้องการ ไม่ว่าจะเป็น True ไม่ว่าจะเป็นInfinix Tecno โอ้มีเยอะแยะเนี่ย อ่ะดูนะครับ เนี่ย แล้วก็ <clears throat> ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เทคโนโลยีใหม่ออกแล้วในส่วนของ Redmi Note 13 นะครับ ซึ่ง JMAX เนี่ยก็ร่วมกับทาง JC นะครับทำตัวอะแดปเตอร์ขึ้นมาเพื่อที่ว่าผลิตจอรุ่นใหม่ออกมาที่เป็น OLED แล้วก็สามารถสแกนนิ้วได้นะครับ สแกนนิ้วได้ ซึ่ง นะครับวันนั้นผมก็ได้คุยกับเสี่ยเจมส์เสี่ยเจมส์บอกว่าเฮ้ย ถึงแม้ว่าเอาจอแท้เปลี่ยนก็ไม่สามารถสแกนนิ้วได้นะครับ ต้องเป็นจอที่เป็นเทคโนโลยีแบบนี้อย่างเดียว แล้วก็จะต้องใช้ JCV1 SE นะครับในการ read ค่านะครับจากจอเก่ามาใส่จอใหม่ ซึ่งจะต้องเป็นจอที่มาจาก JMAX เท่านั้นนะครับ ถึงจะทำการ read แล้วก็สามารถสแกนนิ้วได้ นี่นะครับ เน่เน่ไม่ได้คุยนะ แต่ World First นะจ๊ะWorld First นะจ๊ะ World First นะจ๊ะนี่นะครับ ก็ขอบคุณนี่หลาย ๆ ท่านอุดหนุน หลาย ๆ ท่านรีวิวนะครับ หลาย ๆ ท่านรีวิวนี่เห็นไหมครับแบตทูนี่มีนะครับทูเรโน่ X 7B นี่คือพวกนี้เนี่ยตรงรุ่นเราสั่งผลิตตรงรุ่นเลยนะครับ ใครถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ทำแบตหรือนำเข้าแบตเนี่ยต้องรู้อยู่แล้วว่าเวลาที่เราทำแบตออกมา1รุ่นเนี่ยไม่ใช่แค่หลักร้อยนะครับถ้าจะตีเป็นแบบนี้เนี่ยต้องเป็นหลักพันนะต้องเป็นหลักพันนะครับแล้วก็ JMAX เราทำนะครับตรงรุ่นไม่ต้องโมนะครับจบงานแน่นอนนะครับก็อย่าลืมนะครับสนับสนุนสปอนเซอร์โดยเฉพาะตอนนี้นะครับถ้า เห็นชั้นไหมครับ 11,900 รับไปเลยชั้นแบบนี้นะครับชั้นแบบนี้เนี่ยเวลาไปแต่งร้านเนี่ยสวยๆนี่ร้านพี่บาสอันนี้ร้านพี่บาส <laughs> ปัตตานีนะครับใหญ่ๆแบบนี้ถ้าไปตั้งวางพี่บาสนี่มี2ชั้นเลยนะครับถ้าไปตั้งวาง11,900 ซื้อแบตครบด้านได้รับชั้นแบบนี้ไปวางแขวนแบตเตอรี่หล่อๆเลยแต่งร้านหล่อๆเลยนะครับแล้วก็ส่งฟรีไม่มีไม่ใช่แจกฟรีไม่มีเงื่อนไขนะครับไม่ต้องมาเป็นตัวทงตัวแทนเดือนหน้าเฮียต้องสั่งเท่านี้เดือนนี้ต้องทำยอดเท่านี้ไม่ต้องนะครับ 11,900 แจกชั้นไปเลยนะครับแล้วก็มีส่วนลดให้อีกแล้วช่วงเวลานี้คือสั่ง 11,900 ให้น้องๆในร้านมาอบรมได้อีก2คนฟรีๆนะครับฟรีๆรับแบบนี้ไปเลยนะครับบอกเลยนะครับว่ารอบนี้รอบเดียวหมดรอบหน้าก็ไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้วเพราะว่า1ปีเราจัดครั้งเดียวนะครับสำหรับ JMAX แล้วก็ JMAX แบตเตอรี่นะนี่อันนี้พี่นัทโมบายนะครับแบตเตอรี่ JMAX ทุกก้อนนะครับเรามีกาวติด สำหรับติดแบตท่านไม่ต้องไปเอากาวตาช้างไม่ต้องไปเอากาวยางไม่ต้องไปเอากาวสองหน้าที่ไหนที่แบตเรามีให้นะครับท่านไม่ต้องทำอะไรแค่ไขเครื่องออกมาเอาแบตก้อนเก่าออกเอาแบตก้อนใหม่ใส่จบนะครับไม่ต้องไปมีกาวไม่ต้องไปซื้อกาวไม่สิ้นเปลืองนะครับแล้วก็เป็นมาตรฐานจากศูนย์บริการนะครับเหมือนศูนย์บริการเลยแล้วก็ติดมาจากโรงงานเลยอ้าวนะครับ JMAX ผ่านไปชวนช่างวิ่ง2ปิดแล้วนะ ต้องเสียใจด้วยสำหรับท่านที่วิ่งไม่ครบแต่ไม่เป็นไรถือว่าได้สุขภาพที่ดีปีหน้าเราเจอกันใหม่นะครับปีหน้าเราเจอกันใหม่ปีหน้าผมบอกเลยว่าจะพยายามทำให้ทุกท่านเนี่ยได้เสื้อ <laughs> ปีนี้ผมบอกเลยว่ายอมรับตัวเองว่าโหดไปนิดนึง690กิโลเมตรกิมมิคก็คือกรุงเทพเชียงใหม่นะครับถือว่าโหดไปนิดนึงแต่นะครับ มีพี่คนหนึ่งผมนับถือเลยวิ่ง60วันใช้เวลา60วันไม่เกิน690กิโลเมตรเท่ากับวันหนึ่งพี่เขาต้องวิ่งประมาณ60วัน2เดือนถูกไหม60วัน2เดือน2เดือนก็2เดือน60วัน690วันละ10กว่ากิโลแต่พี่เขาปกติเขาวิ่งมาราธอนอยู่แล้ว <laughs> น้องยอม <laughs> แล้วก็ท่านอื่นๆก็เก่งมากนะครับเก่งมากจริงๆเก่งมากผมเกือบเอาตัวอะไรเอาตัวไม่รอดอยู่ใน690กิโลเมตร180วันเกือบเอาตัวไม่รอดนะพี่ๆหลายท่านเก่งมากนะครับปีหน้าเราเจอกันปีหน้าเราเจอกันแน่นอนนะครับชวนช่างวิ่ง3นะสปอนเซอร์จ่อรอและจ่อรอจะจ่ายตังปีหน้าเมื่อไหร่จะจัดอีกนะครับแล้วก็นะครับเดี๋ยวก็ตะเวนแจกเสื้อนะครับแล้วก็ตะเวนไปพบสปอนเซอร์ขอบคุณแล้วก็แจกเสื้อให้สปอนเซอร์ทุกท่านนะครับชวนช่างวิ่ง3ปีหน้าเจอกันกิมมิคจะเป็นอะไรนะครับ ระยะวิ่งจะเป็นเท่าไหร่ เสื้อจะสวยแค่ไหนเจอกันปีหน้าครับผม <laughs> อ้าวนะครับส่วนตัวผมเองขายของตามปกตินะครับมีปล่อยพระบ้างเป็นงานอดิเรก <laughs> ก็มีส่วนใหญ่ก็จะเป็นของตัวเองที่สะสมเอาไว้ บางทีก็นะครับเปลี่ยนบ้างอะไรบ้างของใหม่จะได้เข้าบ้างนะครับก็นะครับท่านใดดูแล้วเข้าตานะครับผมก็ไม่ใช่เซียนพระแต่ก็พอดูได้นะครับเหมือนดูกางเกงยีนรีวาย501แหละ <laughs> นะครับก็พอดูได้เน้นบางอันผมมีใบรับรองด้วยนะอันน่านะครับก็เป็นอีกงานหนึ่งงานอดิเรก <laughs> เดี๋ยวท่านจะเบื่อก็โพสแต่ขายของอย่างเดียวก็บางทีก็เบื่อมีพระมาให้ดูโอ้ย องค์นี้เราก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับบ้างนะครับแล้วก็ฝากไว้เลยนะครับฝากไว้เลยกับงานอบรมนะครับนี่เอาหน้าน้องบอยมาโชว์ <laughs> เพราะว่าคนนี้นะครับ ถือว่าเป็นงานที่ใกล้ชิดนะครับใกล้ชิดแล้วก็ทุกร้านเนี่ยจะต้องเจอเปลี่ยนแบบเปลี่ยนจอ iPhone คุณต้องเจออยู่แล้วแล้วผมก็อยากจะบอกว่าการเปลี่ยนจอ iPhone ถ้าเกิดคุณเปลี่ยนจอ iPhone แล้วมันนะครับแล้วมันไม่ขึ้น True Tone เนี่ยลูกค้ามีปัญหาแน่ใครๆก็รู้จัก True Tone หรือมันขึ้นฟ้องแจ้งเตือนลูกค้าไม่ happy เปลี่ยนจอก็แพงอยู่แล้วเรียกราคาก็ไม่ได้อันเนี้ยนะครับเป็นสิ่งที่คุณต้องมาหรือเปลี่ยนแบตแล้วเอ้ยทำไมไม่ขึ้น100พี่แบตยังอยู่80 70อธิบายกันเป็นชั่วโมงแทนที่จะได้ตังค์แล้วไปทำงานต่อหรือว่าทำให้ลูกค้าจบๆไปนะครับแล้วเรียกราคาแพงๆที่ร้านอื่นทำไม่ได้คุณต้องคิดดูแล้วนะตอนนี้นะหรือ Face ID เอ๊ะทำไมช่วงนี้มีคนถามทำซ่อม Face ID เยอะจังนะครับแต่เรายังซ่อมไม่เป็นไปดูได้เอ๊ะเราจะซ่อมไหวไหมมาถามผมผมก็ไม่รู้หรอกเพราะนั้นคุณต้องไปดูที่งานนะครับหรือเอ๊ะ ISP จะมาไหม เจาะ CPU มันจะเจาะยังไงนี่นะครับคุณต้องไปดูนะครับก็บอกเลยนะครับโดยเฉพาะคนนี้นะครับ Face ID เบอร์1นี่นะครับบอกแล้วว่าแค่มาดูก็คุ้มแล้วแต่รอบนี้บอกเลยว่าไม่ได้แค่นั่งดูอย่างเดียวนะครับจะเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้ทดลองด้วยอ้าวนะครับกลับไปที่หน้าวอโอเคนะครับสมควรแก่เวลานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกท่านเอ๊ะหรือว่าเรามาช้าไปไม่เป็นไรเดี๋ยวดูย้อนหลังกันนะครับก็นะครับฝากไว้สำหรับคอร์ส Turn Pro นะครับ Turn Pro 4แหกตาประชาชีนะครับก็ใครไม่มาอาจจะเสียใจนิดๆ <laughs> หรือเพราะว่างานแบบนี้ไม่ได้จัดบ่อยจัดปีละครั้งนะครับจัดปีละครั้งนะครับแล้วก็นะครับท่านใดที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วพบกันนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็จะมาให้ดูเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะให้ดูนะครับเดี๋ยวเพราะว่าวันศุกร์วันศุกร์โอเควันศุกร์เดี๋ยวเจอกันที่ V10 เดี๋ยวผมไปไลฟ์สดที่ V10 ให้นะครับดูบรรยากาศการทำงานกันนะครับว่าเราเตรียมงานกันยังไง อย่างนี้เลยดีกว่า เพราะนั้น ศุกร์หน้าเต็มตัวนะครับ พบกันนะครับไลฟ์สดนอกสถานที่ V10 นี่บอกก่อนหน้าเลย บอกล่วงหน้าไว้เลยเป็นไง โอเคนะครับ ก็สัปดาห์นี้ฝากไว้นะครับสำหรับสปอนเซอร์ JMAX JMAX แบตเตอรี่แบตเตอรี่ดีมีมอกนะครับ หน้าจอนะครับมีครบเกือบทุกรุ่นนะครับอะไหล่ช่างซ่อมโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ช่างซ่อมโทรศัพท์มือถือนะครับ อย่าลืมนะครับ JMAX JMAX แบตเตอรี่นะครับ ไม่ต้องรีบผละจากเจ้าเก่ามาค่อยๆ เจ้าเก่าไม่มีตัวนี้ลองมาสั่งแบต JMAX ดู เอ๊ะ ลองไปสั่งแล้วใช้ดี ค่อยมาเป็นลูกค้ากันให้ลองแบบนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่สนับสนุนขอบคุณทุกท่านที่แนะนำลูกค้านะครับ มาอุดหนุนพี่เดชพี่เดชขายของเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เจอกันได้นะครับในงาน Turnpro4 วันเสาร์ที่ 13 และวันอาทิตย์ที่ 14 นะครับกรกฎาคมนี้ท่านที่ยังไม่ลงทะเบียนเหลือเวลาอีก 1 สัปดาห์นะครับ 7 วันเท่านั้นรีบเลยนะครับ รีบเลยรีบเลยนะครับ พบกันโอเคครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่วันศุกร์หน้านะครับ นอกสถานที่บอกไว้ก่อน <laughs> โอเค เจอกันครับ